ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะชื่อว่าบ้านมะนาวโห่นะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แถวบางนกแขวกที่ผมถืออยู่นี่คือคือลูกมันนะฮะที่แบบสุกแล้วมันก็จะออกคล้ำๆหน่อย แต่ถ้ายังไม่สุกดีเนี่ยก็คือจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงก็จะเป็นลูกสีอ่อนๆนะฮะก็ถามว่ากินได้กินได้ทั้งสองสีนะฮะเพราะว่าเขาก็กินเพื่อบำรุงร่างกายกันนะครับ เพราะสรรพคุณเขาเยอะมากนะครับ มีหลายคนป่วยเป็นโรคแล้วก็นิยมรับประทานนะครับ เพราะว่าจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นได้มากเพราะสรรพคุณสรรพคุณเขามีเยอะนะครับ สารต้านอนุมูลอิสระหรือว่าแทบจะทุกอย่างเลยครับ เห็นสรรพคุณแล้วโอ้โหไม่หวัดไม่ไหว นี่เป็นลูกของมันนะฮะลูกเล็กๆนิดเดียวเองกสศก็ทำวิจัยออกมา ห้าสิบ กว่าอย่างนะครับสำหรับสรรพคุณของเจ้าลูกนี้นะฮะอันนี้เราก็อยู่ที่สวนแถวบางนกแขวกนะครับ ก็ใครสนใจแวะมาชมกันได้นะครับมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ
นี่ก็คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ลักษณะต้นมันจะเป็นแบบนี้นะ เป็นกิ่งเล็กๆแผ่กิ่งก้านสันขาออกไปนะฮะก็จะมีลูก มีหนามที่ลำต้นนะครับ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็จะมีลูกออกมาอย่างนี้นะ
อ๋อเริ่มปลูกมาจะสิบปีแล้วครับ
นี่ครับ
แล้วก็เผยแพร่จริงๆเจ็ดปี
มีลูกออกมาเต็มเลย
เพราะลุงไปทดลองกับโลกลองทุกโลกเออได้ผลดีขายก็ก็ดีมากลุงก็เลยปลูกเยอะ เวลานี้ปลูกไปทั้งหมดทั้งสาวด้วยประมาณแปดสิบไร่
โอ้ที่นี่มีถึงแปดสิบไร่นะครับ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยนะฮะ
น้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มเดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่
อ๋อกลั่นน้ำมันมะพร้าวอันนี้เรียกว่าเป็นอาชีพเสริม แต่ปัจจุบันเป็นอาชีพหลักไปแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้นนี้สมมติว่าถ้าเราปลูกเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา
อ๋อถ้าเพาะเม็ดวันนี้ก็ไล่สารพิษเลย แล้วเดี๋ยวนี้สารพิษในเมืองไทยไม่ว่าผักผลไม้มันก็เยอะ ฉะนั้นเรากินเข้าไปกินลูกนี้จะช่วยล้างให้เพราะกินไปเดือนแรกเนี่ยถ่ายอุจจาระออกมาจะดำเลยนะเขาล้างสารพิษให้ครับ
ต้องวันนึงต้องกินกี่เก้าลูกเหรอคะเก้าเม็ด
เก้าลูกสิบลูกร้อยสิบวันเป็นภูมิป้องกันของตัวเองแล้วที่เราจะไม่ป่วยครับ
คุณลุงขายยังไงขายเป็นโลหรือขายยังไงอะคะ
เป็นโลครับ
โลเท่าไหร่อะคะ
สองร้อยครับ
โลละสองร้อยแค่นั้นโลนึงประมาณกี่ลูกคะ
อ่าสองร้อยสี่ห้าสิบลูก
ก็ลูกละหนึ่งบาทเอง